สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอีกเว็บหนึ่งนะครับสำหรับ generate รูปภาพนะครับ เว็บนี้ชื่อว่า Starry เอ ไอ นะครับ Starry เอ ไอ นะครับ ก็ ยู อาร์ แอล ก็ตามนี้นะครับ starry เอ ไอ ดอท คอม เว็บนี้มันดียังไงนะ ก็ดูเผินๆเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเว็บ generate รูปภาพทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยช่วงก่อนนั้นเนี่ยจะดังมากเลยนะ เอ่อเนี่ยฟีเจอร์ใน Gizmodo Washington Post That อะไรอย่างนี้นะครับ ดูเผินแล้วก็จะเหมือนกับเว็บ gen ทั่วๆไปนะ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือว่าอันนี้หนึ่งเลยนะครับ free to use อันนี้ฟังดูก็จะปกติเนี่ยก็คือที่อื่นมันก็มีฟรีอยู่นะครับ ก็คือสามารถ generate ได้ ห้า รูปต่อวันโดยที่ไม่มี watermark นะครับ ก็คือให้มา ห้า เครดิตนั่นเองนะครับ ทีนี้สิ่งที่ทำให้เว็บนี้มันต่างจากที่อื่นก็คือตรงนี้ครับ full ownership หมายความว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของรูปภาพของเรานะ Have full ownership of your creation use them for your next เอ ไอ project print them out or share them on social media นะ คุณสามารถสร้างรูปภาพของคุณเนี่ย แล้วก็เอาไปแชร์ในโซเชียลมีเดียไปใช้ในโปรเจกต์ของคุณได้ อันนี้คือจุดเด่นเลยเพราะว่าไม่ไม่ไม่ค่อยมีเว็บไหนนะที่ยกจุดเด่นตรงนี้มาก็คือยอมให้คุณเป็นเจ้าของ ซึ่งเว็บอื่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะกักๆนะว่าเออเราอาจจะเป็นเจ้าของก็จริงแต่ว่าเขาก็เอาไปใช้ได้หรืออะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็อาจจะมีเงื่อนไขอื่นๆนะครับที่เราไม่รู้แต่ว่าก็เป็นจุดเด่นเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเว็บนี้เนี่ยเมื่อก่อนเขาบอกว่าสามารถเอารูปภาพเราเนี่ยไปสร้างเป็น เอ็น เอฟ ที ได้นะ หรือว่า Non Fungible Token นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็มันก็บูมมาช่วงหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่รู้ๆนะครับว่าตลาด เอ็น เอฟ ที เนี่ยร่วงนะครับ ราคาทุกอย่างแทบจะไม่มีมูลค่านะครับ แต่ว่าช่วงนี้ Bitcoin ราคาขึ้นมาแล้วนะ ก็ต้องดูอีกว่า เอ็น เอฟ ที จะกลับมาไหมนะครับนี่มีช่วงหนึ่งนะครับนี่ก็จะมีบอกเนี่ย create เอ็น เอฟ ที art นะครับ จะมีฟังก์ชันตรงนี้อยู่ แล้วก็สามารถสร้างเป็น เอ ไอ Avatar ใช้ Stable Diffusion Image Generator นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ มาลองเล่นกันเลยดีกว่า วิธีเล่นก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็กดปุ่มที่ตรงนี้นะครับ Create อ๋อเขามีแอปใน App Store แล้วก็ Google Play ด้วยนะครับ ไปลองเล่นดูได้นะ กด Create ปุ๊บ แน่นอนว่าก็ต้องล็อกอินนะ ก็ล็อกอินด้วย Apple ก็ได้หรือ Google ก็ได้ ก็แนะนำเหมือนเดิมครับ Google นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็เลือกที่อีเมลของเรา อ่า จากนั้นก็ยินยอมนะครับ ให้เขาใช้ตัวอีเมลของเรานะ มันจะเป็น Firebase App นะครับอันนี้ เสร็จแล้วในนี้แค่นี้นะครับ เราก็เริ่มสร้างได้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูระบบเศรษฐศาสตร์ของเว็บนี้ก่อนนะครับ ว่าเขาคิดเงินยังไงนะ ก็ข้างบนเนี่ยมันจะมีคำว่า ห้า เครดิตอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือบอกว่าเราเหลือ ห้า เครดิตนะครับ ก็คือ gen ได้วันละ ห้า ภาพ ก็คือภาพละหนึ่งเครดิตนะครับ ถ้าคลิกเข้าไปดูเนี่ยก็จะบอกว่าเราสามารถกดรับเครดิตได้ทุกวันตอน สองทุ่มนะ สองทุ่มนะครับ แต่เท่าที่ลองมาแล้วเนี่ย ถ้าวันไหนถ้าเราใช้เครดิตไม่หมดนะ ปุ่มให้กดรับเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ให้หมดก่อนนะ มันถึงจะขึ้นปุ่มให้กดรับนะครับ ถ้าอยากได้เพิ่มทำยังไงก็ซื้อตรงนี้นะครับ สี่สิบ เครดิตก็ สิบห้าจุดเก้าเก้า ก็ สิบหก ยู เอส ดี นะ ตกเครดิตละ สี่สิบ เซนต์นะ ราคาก็คิดว่าค่อนข้างแรงอยู่นะครับแต่ว่าก็อย่าลืมว่าราคานี้คือเราเป็น full ownership นะครับนะถ้า ร้อย เครดิตก็ สามสิบ ดอลนะก็พันกว่าบาทประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับ นอกจากนี้มันจะมีตรงนี้นะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แพ็คนะ ก็สมัครสมัครเป็นในรูปแบบของเหมือน subscription นะ ซึ่ง subscription เนี่ยมันก็จะให้สิ่งต่างๆ เราไม่เหมือนกันนะ เช่น ถ้าอันนี้นะ คิดว่าเป็น สอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ก็ หกสิบ กว่าบาท เจ็ดสิบ บาทต่อสัปดาห์ ถ้าจ่ายเป็นรายปีก็ เก้าสิบห้า นะจุดเก้าเก้า ก็ประมาณ สามพัน กว่า ก็สัปดาห์หนึ่งจะได้ image generation สองร้อย นะ ก็คือ สองร้อย รูปภาพต่อ week นะครับ เอ๊ะแต่ทำไม ห้าสิบ เครดิตล่ะ อันนี้งงเหมือนกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off credit back อืมตัวอันนี้ก็ แปด ยู เอส ต่อ week นะครับ หนึ่งพัน generation มันจะมี fast generation นะ ก็คือทำเร็วทำงานเร็วนะ อันนี้เป็น slow นะ อันนี้เป็น fast นะครับ อันนี้ก็ดูเป็นคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ ถ้ายังไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร ถ้าเราเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ย มันก็จะมี frequency ask question หรือ เอฟ เอ คิว นั่นเองนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคำถามเนี่ย fast generation เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะเอ่อถ้าเราจะ gen ยังไง อ๋อ โอเค ถ้าเกิดว่าเข้าใจแล้ว ถ้าเกิดสมัครสมาชิกมันจะมี fast ถ้าเกิด fast หมดก็ใช้ slow อะไรประมาณนี้นะ สุดท้ายเนี่ยน่าสนใจก็คือว่า Can I use image for commercial purpose? ฉันสามารถเอารูปเนี่ยไปใช้เชิงพาณิชย์ได้ไหม Yes นะครับ อ่า สบายใจได้เลยทุกคน ก็คือเอาไปใช้เลยนะแต่ว่ามี under our license ด้วยนะเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีว่าเป็นยังไงนะอ่าถ้าใครอยากจะ อ๋อ หรือว่าถ้าใครยังไม่อยากสมาชิกแต่อยากได้เครดิตเพิ่มนะครับ มันก็จะมีวิธีว่า earn เครดิตตรงนี้ ก็คืออันนี้ Starry Club นี่คือ level up จะให้ได้ หนึ่งพัน เครดิตฟรีนะ ก็คือเราต้องกด subscribe มันนั่นเอง หรือถ้าเราแชร์ใน Twitter แชร์ใน Instagram แชร์ใน Reddit แชร์ใน TikTok นะ ทุกๆ สาม วันเนี่ยจะสามารถ earn ได้ สาม เครดิต โอ้โห แต่ส่วนตัวคิดว่ายุ่งยากไปไหมครับนะวิธีการแชร์ก็ไม่ง่ายด้วยนะ ต้องไปใส่ username เราเอาไว้ในโปรไฟล์ จากนั้นก็ไปโพสต์ไป mention เนี่ยไป mention ไปนู่นนี่นั่นอะไรไป เสร็จแล้วมากด verify ตรงนี้อีก โอ้โห เสียเวลามาก ไม่แนะนำนะ ลองเล่นดูก่อนแล้วกันถ้าอย่างนั้นนะ ถ้าชอบเข้าไปทำนะครับอันแรกก็ของฟรีนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าเรากดที่ปุ่ม create มันก็จะให้เราเลือกเลยนะว่า เราจะ create เป็นอะไร เป็น artwork เป็น photo นะ photo รูปภาพเหมือนจริงนะ illustration นี่คือเป็นลายเส้นนะ ลายเส้นวาด หรือว่าจะเอาสไตล์อื่นๆ ก็ได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวลองเลือกเป็น photo กันแล้วกัน หน้าตาก็อย่างนี้เหมือนเว็บทั่วๆไปนะ ก็คือใส่ prompt ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมี prompt builder ด้วย prompt builder ก็ใส่คำอธิบายตรงนี้ไป แล้วก็จะมีให้เราเลือก อันนี้ก็เหมือนเป็น template นะ มาให้เราเลือกว่าจะให้ใส่อะไรเพิ่มเติมให้เราบ้างประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ remove from image ก็คือใส่ negative prompt นั่นเอง สิ่งที่เราไม่อยากให้มีในรูปนะ ตรง generate เห็นไหมมันเขียนว่าสองเนี่ยก็คือใช้ สอง เครดิตนะนะครับ แล้วก็เลือกสไตล์เนี่ยก็คือเลือกตัวโมเดลนั่นเองนะครับ เลือกโมเดล โมเดลก็จะมีเป็นสิ่งที่เขาจูนมาให้แล้ว ที่เขา fine-tune มาให้แล้ว เราก็ไม่ได้เลือกอะไรได้มากนะ แต่ก็มีมีให้เลือกเยอะ แต่ว่าคือเราไม่รู้ข้างในมันคืออะไรนะ Realist เอ็กซ์ แอล Portrait อะไรอย่างนี้นะครับ Start Image ก็คือเป็น image to image นั่นเอง ก็คือใส่รูปภาพเข้าไปนะ สิ่งที่จะให้รูปนี้มันสร้างขึ้นมา based on รูปที่มันที่เราใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือขนาด canvas size นะ setting ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น portrait นะ ได้อย่างเดียว เพราะว่าอันอื่นเนี่ย pro หมดเลย เราไม่สามารถเปลี่ยน aspect ratio ของรูปภาพได้นะ เพราะว่ามันต้องใช้โหมด pro นะ ส่วน runtime เนี่ยคือเอาไว้เลือกตัวจำนวนรอบที่มันทำนั่นเองนะใน Stable Diffusion นะ ยิ่งจำนวนรอบเยอะก็ยิ่งได้ภาพที่มีรายละเอียดเยอะ แต่ว่าก็จะเสียเวลานานนะครับ ไม่รู้ว่ามันใช้เครดิตเพิ่มหรือเปล่า เนี่ยใช้เครดิตเพิ่มด้วยนะครับ ถ้าเราเลือกมาหกสิบเนี่ย เครดิตก็จะเป็นหกเลยนะ ไม่พอนะอ่ะลดลงมาสองเหมือนเดิม ต่อมาข้างล่างก็จะเป็นตัว seed นะครับ seed ก็คือตัวที่บอกว่ารูปภาพเนี่ยจะให้เป็นเหมือนเดิมไหมนะ ซึ่งเราไม่สามารถแก้ได้ เพราะมันมันเป็น pro เท่านั้นนะนี่ ก็คือกดได้แต่ random นะ โอเค ทีนี้ฝั่งขวามือนะครับ ก็รูปที่เราจะสร้างขึ้นเนี่ย มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะเราก็สามารถเลือกคอลัมน์ได้ว่าให้มันมีกี่คอลัมน์นะครับ อ่าแล้วก็เลือกโปรเจกต์ได้ด้วยนะ มันมีสร้างโปรเจกต์ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยยังสร้างให้ดูไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะจำกัดนะครับตัวเครดิต เรามาดูเมนูอื่นกันก่อนนะ Creation ก็คือหน้าที่รวมเอาไฟล์รูปภาพทั้งหมดนะที่เราสร้างขึ้นมาอยู่หน้านี้แหละนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเรายังไม่มีนะมันกดขึ้นมาก็คือมาหน้าสร้างเหมือนเดิมนะครับ ส่วนโปรเจกต์เนี่ยก็คือการแยกแยกออกมาว่ารูปภาพเนี่ยมันจะอยู่ในโปรเจกต์ไหนนะก็เป็นเรื่องดีนะ เพราะว่าเราจะได้ไม่งงนะ สมมุติว่าเราทำโปรเจกต์เกมเพื่อจะเอารูปภาพไปใช้เกมโปรเจกต์ที่เป็นโซเชียลมีเดียของเรา แล้วก็เก็บรูปภาพแยกเป็นอะไรเป็นโปรเจกต์เอาไว้ เหมือนเป็นโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ส่วนสไตล์เนี่ยก็จะมีให้เข้าไปดูของ Public นะว่ามีสไตล์อะไรบ้างประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถเลือกสไตล์สร้างสไตล์ของเราเองได้ด้วยตรงนี้นะครับ กด New Style ไปนะครับนะมันก็จะมีให้เราอัปโหลดรูปภาพเพื่อไป train เป็นสไตล์ของเรานะครับ อันนี้ยังไม่เคยลองเล่นดูนะ แต่คิดว่าเอ่อก็ต้องใช้รูปเยอะค่อนข้างระดับหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า ห้าถึงหกสิบ รูปนะครับ เพื่อเพื่อ train ตัวเป็นสไตล์ของเรานะ ก็กึ่ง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 การ train โมเดลนะครับ อันนี้เอาไว้เป็นคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับอันนี้ Explore นี่ก็เหมือนทั่วๆไปก็คือดูรูปที่คนอื่นสร้างขึ้นมาอ๋อลืมไปว่าอีกนิดนึงก็คือว่ารูปที่เราสร้างขึ้นเนี่ย มันจะเป็น private นะครับ ก็คือเราดูได้อย่างเดียวนะครับ คนอื่นดูไม่ได้นะ ซึ่งเป็นข้อดีมากๆ อย่าง Leonardo เอ ไอ เนี่ย รูปภาพที่เราสร้างขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดใช้ของฟรีเนี่ย มันจะเป็น public public ทันทีนะ แล้วก็อย่าง C-Art เนี่ย มันเป็น private ก็จริง แต่ว่าถ้าเราไม่กดเซฟไว้ในที่ของเราให้เป็น public เนี่ย มันก็จะหายไป ถูกไหมครับอ่าแต่อันนี้ก็คือรูปรูปภาพที่เราจะโชว์เนี่ย ก็คือเราเลือกเอง ถ้าเราไม่เป็น ถ้าเราไม่เลือกว่าจะโชว์เนี่ย มันก็อยู่ในตัวโปรเจกต์ของเรา เราดูได้คนเดียวนะครับ ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่ง ในหน้านี้เราก็สามารถดูได้นะว่ารูปที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยใช้ prompt อะไร เหมือนกันนะเหมือนกับอันอื่นนะครับเนี่ยก็สามารถ copy prompt ได้นะ หรือ remix นี่ก็คือเอารูปนี้ไปเป็น image to image นะครับนะแล้วก็ดูได้ว่ารูปนี้ใช้สไตล์อะไรหรือโมเดลอะไรนั่นเองนะครับในในนี้เขาใช้คำว่าสไตล์แทนนะครับ เราก็สามารถเลือกที่จะสร้างด้วยสไตล์นี้ได้นะ แล้วก็ดู prompt ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็มี copy อีกทีหนึ่งนะ Anime style Anime เหรอเนี่ยเอ่อ anthropomorphic train eating โอ้โห แบบว่ากินอยู่ในบรรยากาศรถไฟ แต่ว่ามันอยู่นอกรถไฟไหมอันนี้แปลกๆเนาะ Spaghetti with meatball นะ Spaghetti กับไอ้ meatball นะตรงนี้ on a plate in a restaurant during a rainstorm เอ่ออันนี้ค่อนข้างจะสับสนมากๆนะ เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารที่อยู่ภายใต้พายุพายุฝนอ่าแล้วก็ post apocalyptic cyberpunk world นะ เป็นโลก cyberpunk ในที่มันล่มสลายหลังหลังโลกล่มสลายไปแล้วนะ แล้วแอนนาดิสแมนนี่เป็นตัวละครใช้ ยี่สิบ iteration นะครับ ก็คือ ยี่สิบ รอบ แล้วก็มี seed เบอร์นี้นะครับอ่าแล้วก็มีตัว variation ของเขาด้วยนะ คลิกมาดูข้างล่างได้ อืม แน่นอนว่าเซฟได้นะ เพราะว่าเขาเปิด Public แล้วให้เราดูแล้ว เออ อันนี้ก็เป็นภาพแปลกๆนะ เดี๋ยวลองดูรูปอื่น อ่ะ อันนี้ อืม คนนี้คือชื่อคนสร้างนะครับ ถ้าเราชอบเราก็กด follow ได้นะ อันนี้จะมี negative prompt ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มีเป็น prompt ตรงนี้นะครับ เออ จริงๆการสร้างเนี่ย เห็นมีหลายคนถามว่า เอ๊ะ ทำไมสร้างแล้วภาพไม่ได้ดั่งใจนึกนะ คือนอกจากเราจะมี prompt แล้วก็ต้อง negative prompt นี่ก็สำคัญนะในการควบคุมให้ภาพเป็นแบบที่เราต้องต้องการนะครับ เดี๋ยวเอาไว้จะลองพูดให้ฟังในอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเราชอบเราก็กดหัวใจไว้ อ่า กดไลค์ไว้ ก็เป็นโซเชียลมีเดียเล็กๆอันหนึ่งนะ อันนี้กด report นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอรูปที่มันไม่ไม่เหมาะสมนะครับ เอาแล้วเว็บนี้สร้างภาพ สิบแปด บวกไม่ได้นะครับ นะ หรือกดแชร์ตรงนี้มันก็สามารถเลือกไปแชร์ไปที่ต่างๆได้ แล้วก็มีลิงก์ไปนะ ถ้าเกิดตรงนี้แชร์ไปที่ X เราก็จะได้สามเครดิตนะ แต่เรายังไม่แชร์หรอกนะครับ อ่า หลักๆวิธีการใช้งานเว็บก็ประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค อ๋อ ส่วนวันนี้ Magic Create หรือไม่ได้ยังไงเนี่ย Magic Create ก็เป็นตัว Canvas นะครับ ก็คือ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เราลองเล่นดูสักหน่อยหนึ่งนะครับ สมมติมันเขียนว่า a dog in busy street อ่า มันก็จะ render หนึ่งครั้งเนี่ยหนึ่ง render เนี่ย คือหนึ่งคลิปจะทำง่ายได้ยี่สิบห้า render นะครับ เมื่อกี้ใช้ไปสามแล้วนะ โอ้โห ก็ก็โอเคนะ เออ ก็เหมือนจะเป็น real time real time prompt นะครับ คล้ายๆกับ Leonardo ก็มีนะ ก็คือพิมพ์แล้วก็เปลี่ยนไปด้วย เฮ้ย แต่ว่าค่อนข้างจะทำได้ดีนะ ทำได้ดีนะ คือเอาไป prompt เราไปจูนได้ดีนะครับ อ่า in Thailand ต้องพิมพ์เร็วๆนะครับ มันถึงจะได้ ไม่ต้อง refresh เยอะนะ ไม่ต้อง render ไม่ต้อง render เยอะ อ๋อ นี่ข้างหลังก็เป็นประเทศไทยนะ เอ่อ with the airplane flying ใช้ไปกี่อันแล้วเนี่ย อืม เนี่ยก็มีเครื่องบินอยู่ข้างหลังนะครับ นี่ก็น่าจะสิบกว่า render แล้ว ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบสิบห้า render นะคิดว่านะ ก็ใช้ไป ศูนย์จุดห้า เครดิตแล้วนะครับประมาณนี้ ถ้าเราพิมพ์ช้านะครับ มันก็จะ render ให้เราเยอะนะครับนะอันนี้ อ่ะ มาสิเอ่อโอเค อืม ยังไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเราลองใช้ปุ่มนี้ดูแล้วกัน Inspire me Mammoth อืม ก็ประมาณนี้นะ ถ้าชอบก็กด Save Image นะ นี่ Goblin นะครับ ถ้ากดตรงนี้ก็ Add to Project นะครับ เออชอบโปรเจกต์ไหน กดนี้ก็ซื้อ Save Image มันก็จะดาวน์โหลดออกมาเลยนะครับ มันก็ดาวน์โหลดมาให้เราเลยนะครับ อ่า นี่ใส่ Space Suit นะครับ นี่เราเซฟไปก่อน โอเค นี่ให้ถือมา อุ้ยมาก็เป็นชุดสูทไปละ ไปกันใหญ่แล้วนะครับ นี่ไปกันใหญ่แล้ว อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องคำนึงไว้เสมอว่า หนึ่ง เครดิตเท่ากับ ยี่สิบห้า render นี่ผมเหลือ สาม เครดิตแล้วเนี่ย แสดงว่ามันใช้ไป สอง เครดิตแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับไปเมนูก่อนหน้าเลยดีกว่า กลับมาหน้านี้นะครับ แล้วก็จะลองสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาหนึ่งอ่า ก็คลิกที่โปรเจกต์แล้วก็ create project นะครับ ตั้งชื่อว่า Otorobi นะ เพื่อที่จะแยกภาพที่สร้างในนี้ให้มาอยู่ในนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะใช้ตัวอย่างที่เป็นผู้หญิงยืนอยู่ริมชายหาดนะ เพราะว่ามันได้รายละเอียดดีนะครับ แล้วก็คลิกที่ photo นะครับ ผมก็จะเอา prompt ที่เราใส่ในหลายๆคลิปเนี่ยมาใส่ดูนะว่าจะได้ผลเป็นยังไงนะ ก็คือว่า beautiful young short hair Asian woman standing at the beach แล้วก็มี background เป็น sunset นะครับ แล้วก็มองกล้องให้มองกล้องนะ แบบว่าหน้าตาแบบซีเรียสนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนวิธีการมองแล้วก็เปลี่ยนเส้นผมให้มันยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เอาง่ายๆแค่นี้เลยนะ หรือว่าจะใส่ prompt builder หน่อยก็ได้ อันนี้จะมีเอ่อ แปด เค ทรี ดี อะไรอย่างนี้นะครับกำลังเคลื่อนไหวไหมหรืออะไรอะไรเงี้ยนะมีอะไรน่าสนใจไหม ยังไม่เอาดีกว่านะ เราเอาแค่อันนี้ก่อนเลยแล้วกัน เราเอาแค่ที่เราเขียนเลยนะนี่มันจะได้เปรียบเทียบกับอันอื่นด้วยนะ ส่วนสไตล์เนี่ยผมขอเลือกเป็นโมเดลเนี่ย เลือกเป็นแบบ portrait ดีกว่าไหม เพราะว่าเราเน้นคน เราเน้นคนนะ portrait start image ไม่มีนะ ไม่มีตัว image เริ่มต้นนะ แล้วก็ canvas size ก็เปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็ runtime ก็ถ้าเปลี่ยนก็จะเปลืองอันนี้นะ เราก็ลองแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ คลิก generate เลยนะครับแน่นอนว่าของฟรีก็ต้องรอคิวนะครับ รอคิว เออ นี่ใช้เวลานานมากนะนี่ อันนี้ผมใช้ตอนเวลาประมาณสามทุ่มนะครับ ปกติไม่รอนานอย่างเงี้ย ตอนที่ลองเล่นเองนะ ไม่รอไม่นานขนาดนี้นะ โอเค เมื่อกี้มันขึ้นว่าช้านะ ก็เลย refresh ดูนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครไป create ปุ๊บเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันรอนานนะ ก็ลอง refresh หน้าดูนะ เผื่อมันขึ้นมาแล้ว แต่ว่ามันไม่อัปเดตให้เรานะ ก็เลยต้องมาวาง prompt ใหม่ตรงนี้นะครับ อ่ะมาดูรูปกันดีกว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ โอเค ถูกใจไหมครับ ก็อันนี้ค่อนข้างจะซูมไปใกล้นะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเราเลือกโมเดล portrait ด้วยนะ เออ มันก็เลยซูมเข้าไปใกล้นะครับ อันนี้หันเป็นหันไปมองหลังนะ ก็ไอ้พวกนี้ก็เกิดจากการที่โมเดลเนี่ยมันทำขึ้นมาให้เรานะครับ ถ้าเราชอบรูปไหนนะ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดมาได้เลยนะ ตรงนี้มันเขียนว่า Original นะ ก็คือเป็นไฟล์ที่สร้างขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะ โดยที่ไม่มีการแก้ไขอะไรนะครับ เพราะมันก็มีมันก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ enhance ก็คือทำให้ภาพมันดีขึ้นนะโดยอัตโนมัติของมันนะครับ แน่นอนว่าพวกนี้มันใช้เครดิตหมดนะครับ Remix ก็คือเอาไปทำเป็น image to image นะ variation ก็คือเอารูปนี้เป็นรูปตั้งต้นก็คือ image to image เหมือนกันนะ ก็คือให้มันทำให้เราเองเลยโดยที่ไม่ต้องใส่ prompt อะไรนะครับ แล้วก็ upscale เนี่ยก็คือทำให้ขนาดมันใหญ่ขึ้น อ่า remove บี จี ก็คือเอา background ออก แน่นอนว่าทั้งหมดนี้นะเสียเครดิตนะครับอ่าก็คือไม่กดไม่กดให้ดูแล้วกันนะมันเสียเครดิตนะ ทีนี้ตรงนี้ข้างด้านขวานะครับ มันก็จะมีปุ่มแชร์ ปุ่ม delete นะ ปุ่มเพิ่มไปในโปรเจกต์ แล้วก็ปุ่ม publish นะ มาดูทีละอันนะ พอกดแชร์ปุ๊บเนี่ย มันจะบอกว่าเฮ้ยมันแชร์ไม่ได้นะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็น private อยู่นะครับ มันเป็น private อยู่นะ ถ้าเราจะให้มันเป็น public เนี่ย ก็ต้องกดตรงนี้ให้มันเป็น public ก่อนนะ ซึ่งก็จะได้ผลเท่ากับกดปุ่มนี้นะนะ พอกดปุ่มนี้เสร็จปุ๊บ เขาก็จะให้เราตั้งชื่อครั้งแรกนะ ว่า username ที่เราจะตั้งอะคืออะไร username ที่คนจะเห็นของเราเนะ่ะคืออะไร ก็ใส่เข้าไป แต่ว่าอันนี้ใช้ไปแล้วนะเออผมใช้เองแหละอีกเขาหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่ปุ๊บเป็นอันนี้ เสร็จปุ๊บก็กดแชร์ก่อนปุ๊บ อ่ามาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าไอเนี้ยหัวข้ออะไร มันก็จะ prompt เราไปตั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกรูปนะเราก็เลือกรูปนี้ซะนะ แล้วก็มันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะซ่อน prompt ไหมนะครับ ตรงนี้นะครับทำไมถึงต้องมีฟีเจอร์ให้ซ่อน prompt เพราะว่ารูปที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันจะสามารถสร้างรูปเหมือนเดิมได้เหมือนเหมือนเปี๊ยบเลย ถ้าถ้าหากว่าคนใช้เนี่ยเขาเอาไปผ่านโมเดลเดียวกับเรานะครับ แล้วก็ถ้าเขาใช้เวอร์ชัน Pro เนี่ยเขาสามารถใช้ seed เลขเดิมได้ กับ prompt ของเราได้นะ ถ้าเขาใช้ prompt เดิม seed เดิมของเรา เขาจะสามารถสร้างรูปนี้ขึ้นมาใหม่ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ ก็กด publish ไปนะครับปุ๊บ อ่า พอกดปุ๊บเราก็สามารถแชร์ได้ พอแชร์ปุ๊บเสร็จเนี่ย มันก็จะมี user ของเราขึ้นมารูปตรงนี้นะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ นี่มันก็จะเป็น username เรานะครับ แล้วก็จะมาเป็นรูปเราเนี่ย คนก็จะเห็นใน Explore ของเราตรงนี้ มันก็จะมีระบบคล้ายๆกับ recommend รูปที่คนดูเยอะๆ กดไลค์เยอะขึ้นมาอะไรของเขาเองนะครับโอเคกลับมาหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการแชร์นะครับ เรามาดูรายละเอียดภาพนะครับ ก็ค่อนข้างผิดหวังเล็กน้อยนะ เพราะว่าขนาดมันแค่เท่านี้เอง แล้วก็ ห้าหนึ่งสองคูณหกสี่ศูนย์ เอง แล้วก็ขนาด ยี่สิบหก เค บี เองนะ หมายความว่าถ้าเราต้องการจะเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ย เราต้อง upscale มันก่อน ซึ่งการ upscale บางทีมันก็เป็น noise เกิดขึ้นมานะนะครับ เป็นทุกรูปนะ เป็นทุกรูปก็ประมาณนี้ทุกรูปนะครับนี่ อันนี้ก็เนี่ยขนาด ห้าหนึ่งสองคูณหกสี่ศูนย์ นะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้ ห้าหนึ่งสองคูณหกสี่ศูนย์ นะครับ ก็เอานะ ก็เป็นของฟรีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนรายละเอียดดูแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนโมเดลเป็นใช้ Real Viz เอ็กซ์ แอล นี่นะครับ แล้วก็ขอให้เป็นผมยาวแล้วกัน เอ่อ Asian Woman ขอเปลี่ยนเลย เป็น เอ่อ โกเลียนแล้วกัน อ่า โกเลียนนะครับ อายุ ยี่สิบแปด แล้วก็ขอเป็นแบบว่า full body shot แล้วกัน เห็นทั้งตัวนะ นี่ full body shot นะ มันจะได้เห็นภาพชัดๆ full body shot แล้วก็ background เนี่ยมีแสงมีอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็เอาแค่นี้เลยด้วยกัน อันนี้ใช้ สอง เครดิตเหรอ หรือยังไงนะ ปึ๊บ ลองกดดูนะครับ แล้วก็รอก่อนนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ ก็สรุปก็คือโมเดลสไตล์สไตล์ตัวที่ชื่อว่า RealVis เอ็กซ์ แอล เนี่ย มันใช้ สอง เครดิตนะครับ เนี่ย เมื่อกี้ สี่เหลือ สอง แล้ว โอเค มาดูกันนะครับ อันนี้คือรูปเต็มตัวนะ ถ้าอย่างนั้นคิดว่าตัวโมเดลเนี่ยมันอาจจะได้รูปขนาดที่ต่างกันด้วยนะ คิดว่านะ เดี๋ยวลองโดดมาดูกันปึ๊บนะ อืม โอเค เราโหลดมาดูนะครับ ก็ถือว่าภาพก็โอเคระดับหนึ่งนะ โอเคระดับหนึ่งนะ แล้วดูขนาดไฟล์กันดีกว่า อ่า ขนาดไฟล์ก็เปลี่ยนไปตามโมเดลจริงนะครับ อันนี้เป็น หกสี่ศูนย์คูณแปดร้อย นะ แล้วก็ขนาด ยี่สิบเก้าจุดสาม ถ้าไงผมลอง upscale สักรูปดีกว่าไหม เอารูปไหนดี อ่า ลองรูปนี้นะครับ เลือกเป็น upscale นะครับ อ่า ถ้า แปด เอ็กซ์ ใช้ หนึ่ง เครดิตนะ สิบหก เอ็กซ์ ใช้ สอง เครดิต เอา โอ้ ถ้า แปด เอ็กซ์ นี่อัพไปถึง ห้าหนึ่งสองศูนย์คูณหกสี่ศูนย์ศูนย์ มันจะได้เหรอ มันจะดีเหรอ อืม เพราะว่าอันนี้ เห็นไหมถ้าใช้โปรเนี่ย จะอัพ สี่ เอ็กซ์ ได้แบบฟรีนะครับ ปกติอัพ สี่ เอ็กซ์ เนี่ยก็ภาพก็มันก็มันก็ไม่ค่อยจะโอเคแล้ว เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดู แปด เอ็กซ์ อ่า ผมลองดู แปด เอ็กซ์ แล้วกัน รู้สึกว่ากดปุ๊บมันไปเลยนะครับเนี่ยมันก็ไปเลยสตาร์ทเลยนะครับ เครดิตเราก็จะหายไปแล้วนะ อันนี้สองนะ ถ้า refresh ก็จะเหลือหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือหนึ่งนะครับ ทีนี้ไอที่อัพแล้วไปไหนเนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีขึ้นมาตรงนี้เห็นไหม มันกำลังทำงานอยู่นะกำลังทำงานอยู่นะ ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวลอง enhance แล้วกัน มันจะได้หมดไปเลยนะครับ จะได้ จะได้หมดเครดิตเครดิตเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไป ลองรูปอื่นไม่ได้แล้ว อ่า ผมจะลอง enhance ภาพนี้แล้วกัน อ๋อ มันสร้างภาพ สิบแปด บวกไม่ได้นะ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง สร้างภาพ สิบแปด บวกไม่ได้นะ โอเค อ่ะ ลองดูซิเสร็จหรือยัง โอเค upscale เสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกดูนะครับ นี่ อันนี้คือ original นะครับ อันนี้คือ upscale นะครับ อ่า เห็นไหมมีความ drop นะครับ ของรายละเอียดลงไปค่อนข้างจะ เยอะเลยทีเดียวนะครับนี่ อ่ะ ลองดาวน์โหลดตัว upscale มาดูซิว่าขนาดไฟล์จะเป็นยังไง โอ้โห จาก ยี่สิบเก้า กิโลไบต์นะครับ กลายเป็น ยี่สิบเจ็ด เมกะไบต์ อืม ก็คืออัพให้เต็มที่เลยใช่ไหมนี่ นะ ดูไฟล์นะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ด เมกนะครับ ได้ ห้าหนึ่งสองศูนย์คูณหกสี่ศูนย์ศูนย์ นะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าเราต้องสร้างขึ้นมาก่อน แล้วก็ถ้าจะไปใช้งานต่อก็ต้องเสีย หนึ่ง เครดิต upscale นะครับ ลองดูแต่ว่าเนี่ยพอ upscale ปุ๊บ รายละเอียดมันก็ นะ กลายเป็นอย่างนี้ไปเลยนะครับ อืม รายละเอียดก็จะเสียไปนะครับ เดี๋ยวลองเทียบกับภาพที่ ยังไม่ได้ upscale โอเค นี่นะครับ ภาพขวามือคือยังไม่ได้ upscale นะครับ มันก็จะแตกๆซูมเข้าไป แต่อันนี้คือ upscale แล้ว เอ่อ เหมือนกับหน้าไปฉีดโบท็อกมาหรือเปล่าครับ ทางซ้ายนะ เออ ตรงเสื้อเนี่ยรายละเอียดอะไรมันก็จะหายไปนะ มันก็จะรู้สึกว่า มัน แต่ว่ามันก็ใช้งานได้แหละ ถ้าดูแบบผ่านๆอย่างนี้นะครับ อ่ะ เรื่องแสงเสริงอะไรก็จะมีผลนะ ก็ปกติมันก็ upscale นะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูแบบ enhance บ้างดีกว่า ว่าเป็นยังไง อ่ะ เสร็จแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ original นะครับ อันนี้คือ enhance อ่ะทำ enhance หน้าเปลี่ยน คือ enhance เนี่ย ก็คือไม่ใช่ seed เดิมนะ ก็คล้ายๆกับ image to image นั่นเองนะครับ กลายเป็น seed เดิม ซึ่งนะ มี setting ด้วย อืม ถ้าโหลดมาดูก็คิดว่าภาพน่าจะประมาณจริงๆด้วย ภาพก็น่าจะขนาดคล้ายๆเดิมนะ ก็คือเป็นภาพปกติอยู่นะ อันนี้ก็ไปลองเล่นดูแล้วกันนะครับ ว่าชอบแบบไหนอะไร มันก็มี remove บี จี มีอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าจะเล่นแต่ละทีก็ต้อง คิดหนักนิดนึง เพราะว่ามันให้มาแค่หนึ่งเครดิต มันให้มาแค่ห้าเครดิตนะครับ ตอนนี้ของผมหมดแล้วนะครับ วันนี้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คืออาจจะต้องปิดไปโดยปริยายนะครับ โอเค ถ้าไง อันนี้เหมาะกับใครนะ สรุปให้นิดหนึ่งก็คือเหมาะกับคนที่ต้องการได้รูปที่แบบว่าเอาไปใช้เพื่อ commercial โดยที่ ไม่คิดมากนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยว่ามันใช้ได้แน่นอน แล้วก็ไม่อยากให้ใครเอารูปนี้ไปใช้ด้วยนะ เพราะว่าใน Leonardo เอ ไอ อ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะใช้ commercial ได้เนี่ย มันคนอื่นก็เห็นรูปเราด้วยประมาณนี้นะครับ อ่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะไปใช้จริงก็สมัครโปรก็น่าจะคุ้มนะ คิดว่านะ น่าจะคุ้มนะ แต่ว่าก็ลองเล่นไอ้พวกนี้ให้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ให้ลองดูว่าไอ้ภาพที่ได้เนี่ยมันตรงตามที่เราต้องการจริงหรือเปล่า เพราะว่า มันอยู่ที่งานด้วยนะว่าต้องการทำงานแบบไหน โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ